สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel พิชาเลิศพีนะครับผมตองตองครับอาจารย์ตองคามา tarot นะครับเข้าสู่การทำนายดวงประจำเดือน กุมภาพันธ์ 2565 ครับผม ในเดือนนี้อาจจะมาช้ามา late นิดนึงนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับผมยังไงก็พยายามรีบกลับมาทำแล้วเนื่องจากติดภารกิจงานหลักงานประจำนะครับแล้วก็มีงานที่ลูกค้าติดต่อดูดวงมาค่อนข้างยุ่งนิดนึงนะครับก็เลยแบบอาจจะต้องหาเวลามาทำให้ช้านิดนึงนะครับ เข้าสู่การทำนายดวงของ เดือนนี้นะครับกุมภาพันธ์ 2565 นะครับจะดูทั้งการงานการเงินสุขภาพแล้วก็ความรักให้กับทุกๆท่านเหมือนกันนะครับแล้วก็จะแนะนำในส่วนของเรื่องเกณฑ์ในการทำบุญให้กับตัวท่านด้วยนะครับการทำนายนี้ไม่ใช่การทำนายที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งฮะเพราะฉะนั้นจะมีบางท่านที่รู้สึกว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับการทำนายนี้สามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับดาวอาทิตย์ดาวจันทร์สถิตอยู่ในลัคนาราศีไหนก็คือสามารถฟังได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับก็ติดต่อมาได้ที่ Line @apichayalerdp นะครับแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ก็คือกดให้ก่อนต้นคลิปก็ได้ครับจะขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็ลองไปฟังดูในส่วนของดวงคลิปประจำเดือนนี้กันเลยดีกว่านะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีชาวลัคนา ราศีกรกฎ นะฮะ ผู้ที่เกิดวันที่15กรกฎาคมจนถึงวันที่16สิงหาคม นะฮะ ประจำเดือน กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ที่ฐานไปพร้อมๆกันนะฮะชาวลัคนาราศีกรกฎนะ เป็นยังไงบ้างในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 The Fool ครับ The Temperance Six of Wands King of Swords ครับ Queen of Swords The Devil ครับ The Emperor ครับ ไพ่ใหญ่เยอะมากเลยนะ สุดท้าย Princess of Cups โอเค เดือน กุมภาพันธ์นี้ไพ่ Major Arcana โผล่มาเยอะมากเลยนะ กรกฎจ๋าทั้ง The Fool ทั้ง Temperance นะฮะ ทั้ง Devil ทั้ง Emperor โอ้แสดงว่าน่าจะ มีเรื่องอะไรที่เป็นใหญ่ๆสำหรับตัวคุณพอสมควรนะในเดือนนี้นะครับ เรามาพูดถึงการงานกันดีกว่า การงานสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์ผมมองว่าคุณอาจจะได้เริ่มต้นใหม่นะครับอะไรบางอย่างนะครับหรือว่ามีความคิดริเริ่มหรือทำอะไรบางอย่างนะครับลดอีโก้ตัวเองลงหน่อยนะครับสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าเอ้ย เหมือนมีความคิดความอ่านอะไรอย่างเงี้ยลองฟังความคิดเห็นคนรอบข้างบ้างจะดีนะครับเพื่อจะได้นำมาปรับปรุงตัวอะไรบางอย่างกับเรื่องตรงนั้นนะครับจะได้แบบประสบความสำเร็จตามสิ่งที่คุณ คิดตั้งหวังไว้นะครับ และดูแล้วช่วงนี้คุณจะค่อนข้างที่จะอารมณ์ร้อนอยู่พอสมควรนะครับด้วยทั้งอิทธิพลไพ่ดาบแล้วก็ไพ่เดอะฟูลขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าเหมือนต้องการการเป็นอิสระหรือใช้อารมณ์ของตัวเองเนี่ยเป็นหลักพอสมควรในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังไว้ให้มากๆไหนจะมีทั้งเดวิลช่วงนี้จะเกรี้ยวกราดค่อนข้างมากนะต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะครับแล้วก็พยายามข่มใจไว้มันจะอาจจะมีคนหรือใครเนี่ยเข้ามาทำให้เรารู้สึกหงุดหงิด บ้างนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็คือต้องระมัดระวังในส่วนของเรื่องอารมณ์ให้ดีๆเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่ดีขึ้นในสายตาคนอื่นที่เขารู้สึกว่าเราดีขึ้นหรือว่า เรามีสิ่งบางอย่างที่มันโอเคมากขึ้นเนี่ยคนอื่นเขาจะได้มองเราอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ ในส่วนของเรื่องงานเนี่ยช่วงเดือนกุมภาพันธ์ผมบอกได้เลยว่าเกณฑ์จะประสบความสำเร็จหรือสิ่งที่คุณตั้งหวังไว้เนี่ยมันจะเป็นไปตามที่คุณอยากจะได้นะครับไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเจ้านายให้การอุปถัมภ์ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับบางทีอาจจะหยิบยื่นโอกาสมีงานเล็กๆจ็อบเล็กๆอะไรบางอย่างให้คุณทำนะครับถ้าเขาหยิบยื่นอะไรบางอย่างมาให้คุณทำแล้วมันเป็นสิ่งที่คุณไม่ชอบเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุณพลาดโอกาสดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครช่วงนี้มีชักชวนให้คุณทำอะไรนะครับสิ่งที่มันไม่ผิดกฎหมายนะครับหรือว่ามันเป็นสิ่งที่โอเคแล้วคุณรู้สึกว่ามันโอเคเนี่ยตอบรับและโอเคกับมันไว้นะครับคุณจะได้รับผลตรงนั้นในทิศทางที่มันดีมากๆนะครับอย่าปฏิเสธโอกาสที่ผู้ใหญ่ ผมเน้นย้ำเลยนะว่าผู้ใหญ่จะให้โอกาสคุณมานะครับ ในส่วนของทิศทางการเงินเนี่ย เดือนกุมภาพันธ์นะครับอาจจะใช้จ่ายเงินไปในส่วนของเรื่องสิ่งที่คุณอยากจะได้สิ่งที่คุณเหมือนเก็บหอมรอมริบนะครับไพ่เดวิลเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งนะครับคือเป็นคนที่เหมือนถ้าอยากจะได้อะไรอ่ะคุณเก็บเงินเก็บหอมรอมริบมาแล้วคุณซื้อชิ้นใหญ่เลยนะครับถือว่าค่อนข้างโอเคนะถือว่าเป็นคนเก็บเงินเก่งอยู่พอสมควรไม่ใช่ว่าจะสเปนเงินใช้จ่ายเงินไปแบบถลุงถลังอะไรอย่างเงี้ยแต่คือคุณแบบเหมือนประมาณว่าเอ้ยอยากจะได้เนี่ยคุณเก็บหอมรอมริบมานานละแล้วคุณซื้อเลยถือว่าค่อนข้างโอเคทีเดียวในช่วงนี้คุณอาจจะใช้จ่ายเงินไปในส่วนของเรื่องการเที่ยวการพักผ่อนเนื่องจากว่าคุณมีสภาวะเครียดความกดดันอะไรจากคนรอบข้างทำให้ตัวคุณเองอยากจะพักผ่อนอยู่บ้างนะครับถือว่าถ้าหาโอกาสได้ก็ลองไปซะนะครับดีเช่นเดียวกันไม่ได้แย่หรอกนะครับผม แล้วก็ในเรื่องสุขภาพนะครับของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย ขอโทษทีลัคนาราศีกรกฎนะครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังความปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อความประมาทนะครับของคุณให้ดีๆเดือนกุมภาพันธ์คุณมีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าเดินเท้าแพลงนะครับหรือว่าหกล้มง่ายนะครับหรือว่าเดินสะดุดบันไดตกบันไดอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังให้ดีๆระวังในส่วนของเรื่อง ผื่นภูมิแพ้นะครับสุขภาพหรือโรคที่มันเป็นตามกรรมพันธุ์ของคุณมานะครับกรรมพันธุ์ของคุณอะไรคุณพ่อคุณแม่คุณมีโรคอะไรของคุณมาช่วงนี้ถ้าไป check up ไปตรวจสุขภาพได้จะดีนะครับหลีกเลี่ยงการที่แบบเหมือนไม่เคยไป check up มาทีเนี่ยบางทีอาจจะไปเจออะไรชิ้นใหญ่มาเลยเนี่ยมันอาจจะแย่นะลองไปตรวจสุขภาพดูก็จะดีสภาวะเครียดตัวเองของช่วงนี้ ถามว่าแย่หนักไหมมันเครียดแต่ว่าถ้าคุณปล่อยวางนะครับไม่ต้องไปเก็บกดไปจับจิตอะไรกับมันมากเนี่ยคุณจะผ่านพ้นไปได้ด้วยอย่างดีนะครับอย่าไปเครียดอะไรกับมันมาก สุขภาพอุบัติเหตุไม่มีนะครับอุบัติเหตุไม่มีสบายใจได้นะครับแต่ว่ามันจะอุบัติเหตุที่ผมหมายถึงเนี่ยมันเป็นเกี่ยวข้องกับรถยนต์นะแต่คือถ้าเป็นแบบเดินชนนู่นชนนี่อะไรเงี้ยมีแน่นอนนะครับ ต่อมาเรื่องความรักกันบ้างดีกว่าความรักสำหรับคนโสด ช่วงนี้ คุณค่อนข้างที่จะเหมือนใช้ชีวิต happy กับตัวเองเหมือนอยากจะ ใช้ความสุขใช้ หาความสุขอะไรบางอย่างเติมเต็มให้กับตัวเองไปในทิศทางที่มันทำให้ตัวเองรู้สึกโอเคขึ้นถือว่าค่อนข้างดีนะเพราะว่าพอมันมีใครเข้ามาเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณมีอีโก้อะไรบางอย่างหรือคุณคาดหวังอะไรจากเขาบางอย่างนะครับมันเลยทำให้คุณเนี่ยไม่ได้เจอคนที่คุณพร้อมที่จะลงหลักปักฐานซะทีเดียวแต่ว่าถ้าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับหรือว่า ไปในทิศทางที่มันดีขึ้นเนี่ยนะครับลดความอีโก้ของตัวเองคุณลงเนี่ยคุณจะได้เจอคนที่ใช่แล้วคุณจะได้เจอคนที่ชอบใครที่เป็นคนโสดแล้วมีการคุยมีการแชทมีการเดทกับคนชาวต่างชาติต่างภาษาหรือว่าเล่นพวกแอปพลิเคชันหาคู่มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ถูกใจแต่ระวังอย่าเป็น one night stand นะจ๊ะอาจจะถูกลงถูกหลอกอะไรก็ได้หรือว่าตัวคุณเองอะแหละ ที่อาจจะไปหลอกเขานะครับมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนต่างชาตินะครับคนที่รู้สึกว่าถูกคอถูกอกถูกใจ สามารถสานสัมพันธ์กันได้ค่อนข้างโอเคคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ลัคนา ราศีมังกรนะครับหรือว่าเป็นคนราศีธาตุดินก็ได้พฤษภกามังกรนะครับแต่ว่าผมมองว่าน่าจะเป็นมังกรนะฮะหรืออาจจะเป็นคนลัคนาราศีธนูนะครับเมษสิงห์ธนูนะครับราศีธาตุไฟแต่ผมจะเน้นไปที่ธนูกับมังกรนะครับแล้วก็ มีเมษด้วยนะครับอีกราศีหนึ่งนะครับช่วงนี้ถ้าคนโสดเนี่ยถ้ายังรู้สึกยังไม่อยากจะตรงหลักปักฐานอะไรกับใครนะครับคุณก็ enjoy การใช้ชีวิตของตัวเองไปก่อนก็ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่มันแย่นะครับก็ยังมีความสุขอยู่กับตัวเองได้อยู่แล้วนะครับคุณยังมีเพื่อนคุณยังมีคนรอบข้างที่จะทำ entertain ให้ตัวคุณ รู้สึกดีอยู่ได้บ้างนะครับสำหรับใครที่อยู่ใน status สถานะที่มันความรักไม่ชัดเจนเนี่ยช่วงนี้ความรักของคุณนะมันค่อนข้างที่จะ คุณเหมือน ใช้ชีวิตเหมือนตัวคุณเองเป็นคนโสดนะครับแต่ในช่วงที่ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศี กรกฎนะครับความรักของคุณนะผมมองว่าช่วงนี้คุณจะ ในเดือนนี้ คนที่คุณคุยแล้ว status มันไม่ชัดเจนเนี่ยบางทีเขาอาจจะเหมือนอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์หรือตัวคุณเองเนี่ยอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กันมากขึ้นบางทีอาจจะมีการได้ไปเดทกันมีการแลกของขวัญกันมีการให้อะไรบางอย่างซึ่งกันและกันนะครับแต่ตัวคุณเองที่ยังเลือกที่จะไม่เปิดเผยกับตัวเขาหรือเขาที่ยังเลือกที่จะไม่เปิดเผยตัวคุณให้เพื่อนเขารู้จักเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะมีด้วยปัญหาอะไรบางอย่างเนื่องจากว่าเขายังไม่มั่นใจในตัวคุณหรือว่ายังอยากจะลองศึกษาตัวคุณให้ยาวนานมากกว่านี้นะครับแล้วก็เรื่องการเปรียบเทียบความรักของแต่ละคู่กันเนี่ยคือเหมือนประมาณว่าตัวคุณเองอ่ะไปเหมือนไปมีแฟนเนี่ยคุณก็เลยเหมือนประมาณว่าเฮ้ยเพื่อนฉันน่ะมีแฟนแล้วมันโอเคมากกว่านี้หรือว่าฐานะอะไรมันดีมากกว่านี้แต่แฟนของเราเนี่ยมันไม่ได้ว่า รวยมากนักหรือว่ามีนิสัยอะไรบางอย่างเนี่ยคุณเลยเลือกที่จะ ยังไม่อยากจะเปิดเผยอะไรให้ใครรู้จักนะครับคือช่วงตรงนี้ผมต้องบอกได้เลยว่าควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ใช่หรือว่ารู้สึกว่าไม่ชอบจริงๆเนี่ยคุณควรที่จะ ปล่อยเข้าไปดีกว่านะครับมันอาจจะเขาเรียกว่าเหมือนเป็นการให้ความหวังกันระยะยาวถ้ามันการศึกษากันเนี่ยผมมองว่าอย่ายืดอย่านานเกินไปนะครับควรจะชัดเจนให้มากที่สุดนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านใดที่มีครอบครัวสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่อง ความคิดความอ่านของคุณนะครับแล้วก็เรื่องอารมณ์ให้ดีๆอย่างที่ผมบอกไปช่วงนี้จะอารมณ์ร้อนมากขึ้นนะครับแต่ถามว่าเลิกลาอะไรกันไหมเนี่ยไม่น่าขั้นเลิกลาหรอกแล้วก็บางท่านบางคู่นะครับมีเกณฑ์ที่อาจจะเหมือนไปกู้หนี้ยืมสินอะไรร่วมกันเพื่อทำธุรกิจอะไรบางอย่างร่วมกันนะครับแล้วก็ลงทุนลงหลักปักฐานอะไรร่วมกันถือว่าค่อนข้างโอเคทีเดียว แล้วก็ในส่วนของเรื่อง ครอบครัวของคุณเนี่ยต้องระมัดระวังนะเรื่องการงานควรจะไถ่ถามนะครับสำหรับคู่ของคุณนะครับให้ดีๆว่าการงานเป็นยังไงบ้างเพราะว่าแลดูแล้วเหมือนต่างคนต่างฝ่ายต่างทำงานโฟกัสไปในส่วนของเรื่องการใช้ชีวิตของตัวเองมากจนเกินไปเลยทำให้ความรักของคู่คุณเนี่ยมันอาจจะมีเกณฑ์การห่างเหินกันบ้างนะครับต้องพยายามคุยกันให้มากขึ้นนะครับเพื่อรักษาความสัมพันธ์ relationship ของคุณให้มากขึ้นกว่านี้นะครับ ในส่วนของคำแนะนำเรื่องความรักของคู่ ราศีนะครับ กรกฎนะครับเป็นยังไงบ้าง Heart to heart ครับ conversation นี่ไงอย่างที่ผมบอกเลยว่า ควรที่จะพูดคุยเปิดอกเปิดใจกันให้มากขึ้นนะครับ ซื่อสัตย์ในส่วนของเรื่องการพูดคุยกันแล้วก็ซื่อสัตย์ในเรื่องความรู้สึกซึ่งกันและกันมีอะไรก็ควรที่จะพูดคุยกันให้ชัดเจนนะครับอย่าเก็บงำไว้หรือว่ามีปัญหาอะไรแล้วปกปิดไว้เนื่องจากอีโก้ของตัวเองนั่นแหละนะครับเรามาดูในส่วนของเรื่อง เลขนำโชคกันบ้างดีกว่าเลขนำโชคสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎมีเลขอะไรบ้างนะครับเดือนกุมภาพันธ์นะฮะ โอเค เลขนะครับ มีเลข3เลข0เลข2เลข7 3 0 7แล้วก็ 2นะครับลองไปเสี่ยงโชคดูลองเสี่ยงโชคกับคนที่เป็นผู้หญิงดูผิวขาวดูอวบท้วมๆหน่อยนะครับมีเกณฑ์ที่จะนำโชคมาให้หรือลองไปเสี่ยงที่สถานที่ออฟฟิศคุณนะครับจะยิ่งดีนะครับหรือว่าให้แฟนคุณหยิบให้ก็ได้นะครับมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันโอเคนะครับเรียบร้อยนะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับจะได้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ